เพื่อนๆมาดู ปลา เพื่อนๆมาดูเนี่ยปลา
ดูสิ
ปลา
อันนี้ที่สวนพุทธมณฑล
เนี่ยปลาดูสิเนี่ย นะเนี่ย อันนี้ที่สวนพุทธมณฑลนะเนี่ย
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อน
ก็มีประชาชนมาเอาอาหารให้ปลา
ก็มี
ประชาชนปลาให้นกให้เต่าอาหารให้อ้าวอ้าวอ้าวกระโดดกระโดดอ้าวปลากระโดดเห็นไหมคะ
ให้ปลา ให้เต่าแล้วแต่ปลา ให้ปลาให้นกให้เต่าแล้วแต่ปลากระโดด
อ้าวอ้าวอ้าวกระโดดกระโดดอ้าวปลากระโดดเห็นไหมคะ ปลากระโดดปลากระโดดเห็นไหมคะเพื่อนๆปลากระโดดเห็นไหมคะเพื่อนๆว่างวันนี้ก็เลยมาดู
ว่าง
ว่างๆวันนี้ก็เลยมาดู นี่ประชาชนก็เยอะเหมือนกันนะไม่มีที่ไปก็มานี่ประชาชนก็เยอะเหมือนกันนะไม่มีที่ไปก็มา
หลบแดด ให้อาหารปลาให้อาหารนกให้อาหารเต่ากัน
หลบแดด ให้อาหารปลาให้อาหารนกให้อาหารเต่ากัน เพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะคนก็เยอะเหมือนกัน นู่น คนก็เยอะเหมือนกัน
เยอะ
นู่น กี้เห็นปลากระโดดไหม
เยอะ
เหรออ๋อเนี่ยเขากระโดดมาเนี่ย
กี้เห็นปลากระโดดไหม
เหรออ๋อเนี่ยเขากระโดดมาเนี่ย ถ่ายวิวแถวนี้ให้ดูก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย ถ่ายวิวแถวนี้ให้ดูก่อนนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย
เห็นไหม
สวยนู่นยาวไปนู่นอะไรเนี่ย สวยนู่นยาวไปนู่นอะไรเนี่ย
อ้าว
อ้าว
เด็กๆหล่นลงไปเลยโดนปลาชะโดงาบแน่
งาบเลยใช่ไหม กินได้กินคนได้เนาะ
เด็กๆหล่นลงไปเลยโดนปลาชะโดงาบแน่
งาบเลยใช่ไหม
ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย
กินได้กินคนได้เนาะ ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากเลย โอ้ นกบินเต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหมป่าเห็นไห้ม
โอ
นกบินเต็มเลยเพื่อนๆเห็นไหมป่าเห็นไหม ให้อาหารปลาค่ะปลาชะโดตัวใหญ่นี่ตัวเบ้อเร่อเลยให้อาหารปลาค่ะปลาชะโดตัวใหญ่นี่ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห ดูสิคะเพื่อนๆ โอ้โห นนโอ้โห ตัวมาเลอโอ้โห
เลย
นนโอ้โห ตัวมาเลออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องมยุรี
อย่าเลย
สตอรี่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ช่องมยุรี สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ